สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจุ๋มศรีพาแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้โอ้ยฮ้อน ถึงมากินเทิงๆกินยังเอา เห็นสัตว์บ่ ตำขนมจีนนะจ้าใส่หมูยอแล้วก็กุ้งนะคะก็รุ่งค่ะมาแซ่บกัน เมื่อเช้าไปอัน ช้อปปิ้งมา ขอตัว ผัก หลายๆว่าเผ็ดอยากกินเผ็ดๆมาโดนแล้ว รู้สึกว่าไม่ได้กินเผ็ดมานะ มาแล้วจ้ะ กินข้าวในห้องแล้วเนี่ยเปิดพัดลม ค่ะ พักเพิ่มกะละมังนี่กินหมดได้เนี่ย หมูยอค่ะ สวัสดีค่ะ น้าตุ้มสวัสดีค่ะ ข้าวแลงอ่ะน้าตุ้ม อร่อย แซ่บแซ่บ กินข้าวแลงหรือยังคะ อร่อย สาวสวยเข้ามาดู น้องอะตอมเป็นยังไงลูก สบายดีไหมคะ เห็นไปเที่ยว สวัสดีค่ะเป็นไปเที่ยวกับไอ้น้องพงษ์น่ารักมากเลยเมื่อไหร่จะมีน้องลูก มาค่ะกินข้าวเย็นกับพี่จุ๋ม น้องอะตอมกับน้องพงนี่แบบ น่ารักมากเลยเป็นคู่ที่น่ารักเป็นเด็กที่น่ารัก ทิพย์สวัสดีจ้า <laughs> สบายดีค่ะน้องตองเอ้ยน้องอะตอมตกงานโดยปริยายค่ะ พี่จุ๋มไม่ได้ทำงาน ก็เลยสบายจ้ะน้องอะตอม ตกงานสองที่เลยจ้ะ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันคิดถึงทั้งสองคนเลย เห็น วันนั้นไปเที่ยวหนูน่ารักน่ารัก คู่หนูน่ารักมาก ชอบเป็นเด็กที่คู่น่ารักอ่ะ และเป็นตัวอย่างที่ดีนะบอกจริงๆ คู่อะตอมกับพงนี่เป็น คู่วัยรุ่นที่น่าเอาเยี่ยงอย่าง มาค่ะน้องทิพย์มากินข้าวไม่ใช่ตำขนมจีน ครับ หมูยอ กุ้ง ดูเหมือนจะเผ็ดนะแต่ไม่เผ็ดหรอก รอเจ้าตัวน้อยอยู่เนาะน้องอะตอม ติดโควิดจ้ะมาตอมลูก ตอนแรกว่าจะกลับตั้งแต่มีนา ติดโควิดก็เลยไปไม่ได้ ต้องดูสถานการณ์ สวัสดีค่ะน้องปองคิดถึงด้วยนะจ๊ะ คิดถึงน้องปองเลย นอนดึกนะเนี่ยกี่ทุ่มแล้วที่เมืองไทย ทำ เป็นยังไงกิจการน้องอะตอม ช่วงโควิดกิจการเป็นยังไงลูก ดีอยู่ไหม เขาเรียกอะไรพยุงตัวเอาเนาะ ปกตินั่นนะอร่อยทุกวัน อืม ใช่ ที่อังกฤษก็เหมือนกันนะ ธุรกิจเขา ปิดกิจการไปเยอะนะอะตอม พวกบริษัทใหญ่ๆน่ะ เขาก็เลเอาพนักงานนะที่อังกฤษ แต่ก็ carry on อะเนาะพยายามเอาเดี๋ยวมันก็พ้นไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้จ้ะ เป็นกำลังใจเนาะกับกิจการน้องอะตอมกับน้องพงเนาะ ให้สู้ๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูก อืม จริงเหรอเทียบ ไม่เจอกันนานหรือเปล่า ไม่เจอนานจริงน้องแต่เธอยังไม่มีลูกเลยนะ อืม กล้องหรือเปล่าทิพย์ ต้องไปถามแม่นัทนะว่าอ้วนหรือผอมนะ กล้องละมั้งทิพย์มันทำให้ผอมหรือเปล่ากล้อง เป็นมุมเป็นมุมทิพย์เข้าข้างพี่แล้วเนี่ยโอ้ยลอยแล้ว <laughs> กลับเมืองไทยไหมทิพย์ จ้าน้องตอมขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายน้องตอมลูกคิดถึงคิดถึงจุ๊บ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 ทั้งสองคนเนาะ ทิพย์ทานข้าวยัง เปลือกกุ้งเยอะเลย เหรอ นัดก็ผอม ออกกำลังกายทิพย์ พี่เป็นหอบหืดแล้วก็เป็น ภูมิแพ้ asthma hay fever คือเราต้องออกกำลังกายทุกวันอ่ะนะโอ้อันทิพย์ กินแต่ตอนนี้นะ เย็นๆพี่ก็ไม่กินไง ลูกสาวทิพย์น่ารักมากเลย ไม่ได้เจอหลานนาน แล้วไปเปิดดู โตแล้ว 3 ปีกว่ามะ แสดงว่าเราก็ไม่เจอกันเป็น 4 ปีเลยนะถ้างั้นอะ ถ้าหลาน 3 ปีกว่า แล้วเธอท้องอีก 9 เดือน นานทิพย์ แล้วมาล็อกดาวน์อีกบ้านเธอ <laughs> เลยไม่ได้เจอเลย เผ็ด ไปแล้วนะ เผ็ดไปกิน ขอตัวกินน้ำก่อน ไอ้ทิพย์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู พี่จุ๋มเผ็ด